สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ รวมลาวแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยนะคะ ที่ให้ไปเมื่อวานนะคะ เข้าเด่น1เด่น2วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่31ในรอบ VIP นะคะ ตารางมา 94 84 และ 91 นะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยนะคะของวันที่ 30 นะคะ ชอบก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เน้นให้ที่ 09 08 18 นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ไปกันต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลาว VIP ลาวสามัคคี VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 30 นะคะ สำหรับลาว VIP ของเราเมื่อวานนะคะ เข้าเด่น 7 เด่น 6 วิ่งรูดนะคะ ตารางมา 8 6 7 นะคะ เจาะเข้าที่ 6 7 ตรงๆนะคะ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะคะ เข้าเด่น 2 วิ่งรูดนะคะ 2 มาบนมาล่างเลยนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ 4 2 ชุดเน้นนะคะ ลาวสตาร์ VIP นะคะ ได้กันที่เด่น 8 วิ่งรูดนะคะ สำหรับแนวทางลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์ VIP วันนี้ก็ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ มาตามกันต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะ ชอบก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ หรือว่านำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะสำหรับลาวเอ็กซ์ตร้าของเราเมื่อวานนะคะ เข้าเด่น0วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่20ตรงๆนะคะ ตัวที่แอดมินให้ค่ะ ส่วนลาวทีวีนะคะลาวทีวีได้กันที่เด่น5เด่น9วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะ มาที่56นะคะ ตารางก็มา56ค่ะ ส่วนลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ได้กันที่เด่น4เด่น2วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่14ค่ะ ตารางมาที่14และ21นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งสายวิ่งสายรูดและก็สายเจาะนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะของวันที่30นะคะชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ระวัง6กับหัวเป็น9 9กับหัวเป็น6ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะหรือว่านำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดนะคะ แอดก็คำนวณตามสูตรนะคะอยากจะให้เข้าทุกวันนะคะพี่น้องจ๋า แต่ก็ ความน่าจะเป็นเนาะขอให้มาขอให้ แตกขอให้ปังตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้ละกันนะคะ มาต่อที่ ลาว HD ลาวสามัคคีและลาวกาชาดนะคะ สำหรับลาว HD นะคะเมื่อวานหลุดนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะได้กันที่เด่น1วิ่งรูดนะคะ เจาะเข้าที่81ตรงๆค่ะ ตารางมา81และ98นะคะตารางมาบนมาล่างเลยนะคะ สำหรับลาวกาชาดนะคะได้กันที่ วิ่งรูด0นะคะ แอดเน้นให้ที่01 04 06นะคะมา03 30นะคะ สายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้าสำหรับแนวทางลาว HD ลาวสามัคคีลาวกาชาดของวันที่30นะคะ ย้ำนะคะตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปกันต่อที่หุ้นดาวโจนส์นะคะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะคะดาวโจนส์ VIP นะคะเมื่อวานได้กันที่เด่น7วิ่งรูดนะคะตัวเจาะเข้าที่47ตรงๆนะคะ แล้วก็ตารางก็มาที่47ค่ะ ส่วนหุ้นดาวโจนส์สตาร์นะคะได้กันที่เด่น2เด่น8วิ่งรูดนะคะ เจาะเข้าที่28ตรงๆนะคะตัวที่แอดเน้นให้ค่ะตารางก็มาที่28นะคะ สำหรับคืนนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับหุ้นดาวโจนส์เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคลิปจะได้กระจายค่ะ แอดก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะบางทีแนวทางเข้าคนดูน้อยแอดก็เหนื่อยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะกว่าจะได้แต่ละแนวทางนะคะกว่าจะคำนวณออกมาได้แต่ละแนวทางก็ นานเหมือนกันเนาะ แอดก็ทำคลิปแค่ บางทีก็ 7-8 นาทีนะคะ บางทีไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะพี่น้องจ๋าดูคลิปให้จบด้วยเด้อ บางคนรูดก็ กดเข้ามาแล้วก็มาเลื่อนดูรูดดูนะคะพี่น้องจ๋า ก็ไม่รู้ว่า มารูดเอาแค่แนวทางนะคะ ดูเป็นกำลังใจให้กันอย่างน้อยก็ 2-3 นาทีหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ โชคดีทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า